ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ มุมเดิมมุมครัวของเรานั่นเองนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ บ้านเรามีนัดปาร์ตี้ปิ้งย่างกันกับบ้านน้องทะเลนะคะ ก็มิ้นกำลังเตรียมเนื้อหมู จริงๆเราค่อนข้างรีบนะ เพราะว่ามิ้นยังไม่ได้ออกไปช้อปปิ้งซื้อของที่เหลือเลย ก็จะรีบหมักหมูนะคะ เพราะมิ้นต้องออกไปซื้อข้าวเหนียว ไม่มีข้าวเหนียว ก็มิ้นเพิ่งหั่นหมูเสร็จนะคะ เดี๋ยวมิ้นกำลังจะเตรียมทำ หมักหมูทำน้ำมาหมักหมูนะคะ ก็อาจจะไม่แน่ใจว่าจะได้ถ่ายให้ดูหรือเปล่านะคะ เพราะว่ารีบมากจริงๆ แล้วมิ้นก็ต้องดูสูตรใน YouTube ด้วยนะคะ ก็ต้องใช้โทรศัพท์ด้วย ก็จะไม่มีโทรศัพท์มาถ่ายนะคะ แต่เดี๋ยวยังไงถ้ามิ้นทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ มาอัปเดตแค่นี้แหละ มี2ถุงนะคะ มิ้นจะทำ2แบบนะคะ วันนี้ แบบแรกเป็นหมักหมูกับ กะทินะคะ ส่วนแบบที่2จะเป็นหมูสามชั้นกับซอสโคชูจังนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคนรีบมาก โอ้ finally นะคะ เตรียมของเสร็จสักทีนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 5:40 นะคะ ก็ตอนแรกมิ้นบอกอีไปว่ามิ้นจะไปถึงประมาณตอน 4 โมงเย็นนะคะ แต่สรุปแล้วหมักหมูทำข้าวเหนียวทำนู่นทำนี่ก็กินเวลาไปนานพอสมควรนะคะ ตอนนี้ก็อย่างที่บอก 5:40 แล้วนะคะ ยังไปไม่ถึงบ้านพี่เลเลย ก็ but yeah, finally we are here in the car.
Lukas, det kan far ikke.
ก็ จ้ะ เดี๋ยวมิ้น ถ่ายอีกทีตอนที่
Lukas, jeg kan ikke spille den, for jeg har ikke telefon med.
เราทำปิ้งย่างให้ดูนะคะ ทุกคนหมูปิ้ง กริลอีกแล้วจ้าทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ จริงๆก็ไม่เช้าแล้วแหละ ตอนนี้เวลาเที่ยงตรงนะคะ มุมเดิมอีกแล้วนะคะ นั่นหมายถึงว่าเราอยู่ในครัวกำลังทำอาหารกันค่ะ วันนี้มิ้นจะทำอะไร เดี๋ยวไปดูกันเลย <laughs> กำลังต้มไข่นะคะ แล้วก็กำลังเอาขาหมูมารวนๆนิดนึง เดี๋ยวลองทายกันดูนะคะว่าทำอะไรกิน <laughs> แล้วก็มีเครื่องแบบว่าเตรียมไว้ตรงนี้ พอจะเดาออกแล้วใช่ไหม ต่อไปก็เอาเครื่องเทศลงมาคั่วให้หอมๆนะคะ ถึงตอนนี้มินว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละเนาะว่ามินทำอะไรเฉลยเลยแล้วกัน <laughs> ข้าวขาหมูนะคะ แต่ว่าปกติมิ้นจะใช้สูตรแบบว่าใช้ผงพะโล้ของยี่ห้อรสดีนะคะ แต่ว่ามิ้นไม่ได้ไปร้านไทยเลย แล้วก็ไม่มีผงเหลือนะคะ ก็เลยพยายามหาสูตรใน Google ใน YouTube นะคะ แล้วก็เจอแบบนี้มา แล้วพอดีเรามีเครื่องเทศอยู่นะคะ ก็เลยจะเป็นการทำข้าวขาหมูครั้งแรกโดยไม่มีสูตร โดยไม่มีผงสำเร็จรูปผงพะโล้ของโลโบหรือว่าของรสดีนะคะ ก็ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงเหมือนกัน แต่ตอนนี้คือหอมมาก ต่อไปนะคะมินก็เอาน้ำตาลปี๊บนะคะมาละลายมาผัดให้มันหอมๆแล้วก็ให้มันเป็นสีน้ำตาลแบบคาราเมลนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้มินก็จะลดไฟให้อ่อนกว่านี้นะคะ แล้วก็ตุ๋นเขาไปเรื่อยๆสักอย่างต่ำ2ชั่วโมงนะคะ 2ชั่วโมงเจอกันจ้ะ 2ชั่วโมงผ่านไปนะคะ แวะมาดูนิดนึง มินเพิ่งพลิกกลับด้านเขาหน่อยนิดนึงนะคะ กลิ่นหอมใช้ได้
And I see
เฮ้ย จะไปไหนครับ Where we are going today?
the Kronborg.
<laughs> ไปทำอะไร What we are doing there?
Fishing. Skal du fiske, Lukas?
หืม
Ja, den er meget stor. Den bliver endnu større, fordi man kan folde den ud til to.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพา เอ้า ต้องถือกล้องยังไงเนี่ย ทำไม
Drejer den ud sådan der.
วัน นี้เราจะไปตกปลา
Så drejer man her
กันจ้า
på et hjul. Så har et hjul i kassen der.
ใครที่ดูวิดีโอหอยแล้วนะคะ วิดีโอนี้เราจะพาไป
Kan du se her?
ตกปลาจ้ะ และนี่คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ไปตกปลากันวันนี้นะคะ
Det bliver sjovt.
โดยพี่คนนี้เป็น
นะคะ
ผู้นำของเรา
Kaka mama.
How many fish will get today?
Today I don't think that many. It's very early season for this fish.
10, 20?
Nej, nej. I hope you get a three
3.
for dinner because it's very early. They just start coming.
Oh, okay.
But see here, I prepare already some. You use the silk thread because they are very small teeth and they get stuck here. So the fish try to hit this first to paralyze it, and then after that it will try to bite.
Okay.
And it's very effective because this is gets stuck in their teeth because they have very small teeth in the long jaw. And this just swim like a fish.
Hvad er det, skat? Spiller music, Monkey Banana.
Spil Pinkfong Monkey Bananas på Spotify.
Helt i orden, beder om at afspille Monkey Banana.
ร้านประจำของเรานะคะ ร้านนี้ใช่ไหม อยากเห็นลูคัสด้วยก็เลยต้องถือกล้องมุมประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เรามา Yeah, far come to base นะ get ตอนนี้เรามาแวะซื้ออาหารกลางวันก่อนนะคะ นั่นก็คือแซนด์วิช to go นั่นเอง แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกินอาหารกลางวันกันที่ที่เราจะไปตกปลานะคะ ลูคัส ยูฮู <laughs> ถึงแล้วนะคะทุกคนกำ
Du skal lige lukke jakken, skat.
ลังจอดรถกันอยู่ คือพอเรามาถึงอะ <laughs> เมฆก็แบบว่ามืดครึ้มกันเลยทีเดียว เฮ้ย ตอนก่อนออกจากบ้านยังแบบแดดดีๆอยู่เลย
Øjeblik. Lige 2 sekunder.
แต่ฝั่งนี้ดูดี
Jeg skal bare lige lukke her.
นะ ฝั่งนี้ไม่มืด ก็หวังว่ามันจะค่อยๆสว่างขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่ฝนตกนะ นี่คือที่ที่เราเคยมาเมื่อซัมเมอร์เมื่อ2 ปีที่แล้วกับคุณแม่แล้วก็น้าปริมนะคะ เราก็จะกินข้าวกันก่อน ลูคัสอย่าเลียโต๊ะ เรามาดูว่าเรามีอะไรกันบ้างนะคะ มีแซนด์วิชแล้วก็มีสลัดนะคะ คนมาตกปลาเยอะมากเลยอ่ะ
Everything, and I got a lot, and they're like, "What do you do?"
โอเค กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังหาจุดที่เราจะไปตกปลากันอยู่ ตรงฝั่งข้างหน้าปราสาทเมื่อกี้คือคนเยอะมาก เราก็เลยเลือก มา ตรงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ คือเป็นฝั่งท่าเรือ ก็มีคนบ้างแต่ก็ไม่เยอะเท่าฝั่งปราสาท อากาศคือหนาวมาก ตอนนี้มิ้นคือแบบเอาผ้าห่ม ลูคัสมาห่มนะคะ เพราะว่ามิ้นแต่งตัวมาเพราะมิ้นคิดว่ามันจะไม่หนาวขนาดนี้ ก็ <laughs> หนาวสุดๆไปเลย อากาศหนาวมากเลยอะทุกคน ดูหน้าสิ ภารกิจวันนี้ fail ไม่ได้ปลาสักตัวนะคะ
Det blæser meget.
แต่เราใช้เวลาไปแค่ประมาณ Is it half hour or how long?
Yeah, it's not enough.
Yeah.
I have to fish 2-3 hours to get some.
เราน่าจะประมาณแค่ ครึ่งชั่วโมงนะคะ แม่กับลูคัสก็หมดความอดทนก่อนขอกลับบ้าน <laughs> เพราะมันหนาว แล้วเราก็นั่งอยู่บนโขดหินกันอะแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้อะ เราก็เลยยอมแพ้นะคะ ก็ กลับไปซื้อปลากินดีกว่านะคะ
Kom herover og vis.
ลูคัสทำอะไรตกปลาเหรอ Fanger du en fisk?